รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาพบกับ Viewfinder Dreamlist รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกไปใช้ชีวิตตามความฝันให้เป็นความจริง กับการเดินทางพิชิตยอดเขาฟานซิปัน ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราได้เดินทางจากประเทศไทยมาถึงฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปยังยอดเขาฟานซิปัน และนั่งรถไฟจากฮานอยใช้เวลา 7 ชั่วโมง เพื่อมายังจังหวัดลาวไก่ที่ตั้งของเมืองซาปา วันนี้เราจะเดินทางกันต่อจะเป็นอย่างไร และจะไปเจออะไรออกเดินทางกันต่อครับ
เอาละครับ อรุณสวัสดิ์ครับ Good Morning ยามเช้าจากประเทศเวียดนามครับ ตอนนี้เราเดินทางจากฮานอยด้วยรถไฟขบวนนี้ครับ ผมว่าเกิน 6 ชั่วโมงนะ ออกมา 4 ทุ่ม นี่มันตี 5นะฮะ โอ้โห สุดยอดอะ่ะ เป็นการนั่งรถไฟที่แปลกดีครับ เพราะว่าเจ้ารถไฟเนี่ยมันก็โยกไปโยกมานะครับ ดุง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 อยู่อย่างนี้นะฮะ ก็เวลานอนมันก็จะตึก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 จากหนึ่งถ้าเผื่อคนที่ไม่ถนัดนอนโยกโยกแบบนี้อาจจะนอนไม่หลับครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีลาวไกครับ ลาวไกเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ทางทิศเหนือของประเทศเวียดนามนะครับ ติดกับ ประเทศจีนละ แล้วก็รอบๆของเมืองเนี่ยก็จะมีภูเขาสูงชันมากมายนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของซาปา ซึ่งเราจะเดินทางไปที่ซาปาครับ
จากสถานีรถไฟลาวไก่ เราเดินทางโดยรถตู้มุ่งหน้าสู่เมืองซาปา ระยะทางประมาณ 35 กิโลเมตรครับ ระหว่างก่อนถึงเมืองซาปา จะมีจุดชมวิวให้เราแวะชื่นชมความสวยงามกันด้วยครับ
โอ้ วิวสวยมากๆครับ ตรงนี้เนี่ยระหว่างทางที่เราจะขึ้นไปซาปาจากลาวไกเนี่ยนะครับ จะเป็นหุบเขาเป็นวาเล่แบบนี้แล้วเราก็เลาะตามทางขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเรามองจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นถนนที่เราจะไปเนี่ยค่อยๆเลาะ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 ขึ้นไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าซาปาเนี่ยอยู่ที่ความสูงประมาณ 1,650 เมตร ตรงที่เราอยู่เนี่ยอาจจะสักประมาณ 1,200 1,300 แต่อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วครับ ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดจอดรถที่สวยมากๆครับ เพราะเราจะเห็นเป็นลำธารสองสายเนี่ยมาบรรจบกันตรงนี้พอดีเลย ในอนาคตอาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเขากำลังสร้างเขื่อนตรงโน้น เมื่อเขื่อนสร้างเสร็จเนี่ยน้ำก็คงจะเต็มบริเวณนี้ นาที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คงจะหายไป เพื่อการเก็บน้ำทางการเกษตรก็น่าจะดีครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อต้องขึ้นตามทางขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นถนนที่สวยมากๆครับ สุดยอดอ่ะ
เส้นทางไปซาปาก็จะเป็นถนนลัดเลาะตามไหล่เขา วิ่งมาสักพักเราก็เริ่มมาถึงเมืองซาปาครับคุณผู้ชม
ถึงแล้วครับ เมืองซาปาครับ เป็นเมืองเล็กๆ อยู่บนยอดเขา นี่ผมจะต้องไปหยิบเสื้อหนาวมาใส่แล้วเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าผมหนาวมากๆ ที่เห็นเป็นเทือกเขาข้างหลังนี้นะครับ นี่คือเทือกเขาที่อยู่บนซาปา ซาปาเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาแบบนี้ จะเป็นภูเขาที่สูงชันมากๆ ถัดจากตรงนี้ไปเนี่ยจะเป็นประเทศจีนละ ยอดเขาฟานซิปานที่เราจะมาพิชิตนี่นะครับ เราเห็นทางนั้นเนี่ยว่าสูงแล้ว เราจะต้องเดินขึ้นไปสูงกว่านี้ แต่เราจะต้องไปพิชิตให้ได้ ยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีน แต่ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆกับการเดินทางมาครับ ถึงจะเหนื่อยนั่งเครื่องบิน นั่งรถไฟ นั่งรถมาต่อเนี่ย แต่ถ้ามาเจอวิวแบบนี้แล้วก็ผมคิดว่ามันคุ้มค่าครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตดีใจที่ได้มาซาปาครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปเช็คอินที่โรงแรมกันก่อนนะครับ เตรียมตัวแล้วดูว่าที่ซาปาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับ นี่คือเมืองซาปาครับ เป็นเมืองบนยอดเขาซึ่งมีความสูงประมาณ 1,650 เมตรครับ เป็นศูนย์กลางเลยที่นี่เนี่ยจะมี นักท่องเที่ยวเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับ เขานิยมที่จะมาเดิน trekking ตาม trail ต่างๆ จะมี trail ให้เดินเยอะมากๆ เหมือนอย่างที่เราเนี่ยจะไปเดินขึ้นบนยอดเขาฟานซิปันหลังคาของอินโดจีนนะครับ แต่นักท่องเที่ยวคนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะมาเดินเที่ยวตามนาขั้นบันไดตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีอยู่หลาย trail ด้วยกัน ฉะนั้นซาปาเนี่ยก็จะเจริญมากๆ
ในอดีตซาปาถูกสร้างขึ้นเป็นเมืองตากอากาศของชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาปกครองในสมัยยุคอาณานิคมนะครับ โดยเมืองที่โอบล้อมด้วยขุนเขาน้อยใหญ่รวมไปถึงเขาฟานซิปัน จึงทำให้ที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ชาวเวียดนามและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในฮานอย ก็จะหาเวลาพักผ่อนในช่วงวันหยุดมาที่นี่กันละครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า เพราะว่า เรามีเวลาแค่ 1 วันครับ ในการท่องเที่ยวให้ทั่วซาปา เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องขึ้นฟานซิปาน เราจะต้องไปดูหมู่บ้านต่างๆ ไปถ่ายรูปกับนาขั้นบันได ไปดู scenery วิวสวยๆครับ แต่เดินไปเนี่ยอาจจะตัดกำลังไปหน่อย เพราะพรุ่งนี้ต้องขึ้นเขา ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ดีกว่า หามอเตอร์ไซค์ที่เหมาะกับเราครับ
บริเวณเมืองซาปาก็จะมีโรงแรมร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าสำหรับนักเดินป่า อาคารบ้านเรือนที่นี่ก็จะมีรูปแบบสถาปัตยกรรมเก่าแก่สไตล์ฝรั่งเศสนะครับ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็น europe แห่งเอเชียเลยก็ว่าได้ครับ ขอขอบคุณ รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power สายการบิน Air Asia
เอาละครับคุณผู้ชม ผมได้มอเตอร์ไซค์คู่ใจผมแล้วในการท่องเที่ยวซาปาในวันนี้ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆหนึ่งคันนะครับที่เหมาะกับบรรยากาศของการมาเที่ยวซาปา จริง ๆ ที่ซาปาเนี่ยนะครับมีมอเตอร์ไซค์ให้เราเช่าเนี่ยเยอะมากๆ เหมือนเมืองตากอากาศที่เมืองไทยนะครับ เช่นปายหรือเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีพวกสกูตเตอร์ลักษณะประเภทนี้ให้เราเช่าตลอด แต่ว่าวันนี้เจอคันนี้พอดีถูกใจมีคลัตช์ด้วย น่าจะขับสนุกในเส้นทางบนซาปานะครับอ่ะเดี๋ยวออกไปสำรวจกันเป็นหมู่บ้านชาวม้งที่เขาทำนาขั้นบันไดอยู่ใกล้ๆซาปา เป็นเส้นทางสวยๆไปกันครับ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน ต้องสตาร์ทเท้า เอาละครับ ตอนนี้ผมขับรถออกจาก ตัวเมืองซาปาออกมาทางด้านใต้นะครับ ลัดเลาะตามไหล่เขามาเรื่อยๆ เราจะไปที่หมู่บ้านอีลิงโหนะครับ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านลาวไกนะครับ แล้วก็เลยไปยังที่เขาเรียกว่าตาวานนะครับ สามหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นสามหมู่บ้านที่เราสามารถสำรวจวิถีชีวิตของคนซาปาได้นะครับ ก็จะมีนาขั้นบันไดสวยๆให้เราดู มีเราต้องไปสำรวจกัน เอาละครับ โอ้ จุดจอดรถของเราจุดแรกครับ ตัวนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อว่าอิลิงโหครับ เขาบอกว่าให้เรามาดูนาขั้นบันไดได้ เรามาในช่วงประมาณสิงหาหรือกันยาเนี่ยเขาจะยังมีนาให้เราเห็นอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้เอานาออกไปหมดแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเห็นเป็นนาขั้นบันได ก็เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆ
ชาวบ้านจะทำนาขั้นบันไดท่ามกลางทางลาดไหลเขา โดยจะปลูกข้าวปีละครั้ง และก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงกรกฎาคมถึงต้นกันยา หากคุณผู้ชมอยากมาชมทุ่งข้าวเขียวขจีสวยงาม ต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะครับ
เราจะลัดเลาะตามทางนี้ลงไปนะครับ จริงๆ แล้วถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นที่ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเขาก็จะเดิน trekking กันไป ค่อยๆเดินตามทางไปเรื่อยๆ ชื่นชมนาขั้นบันไดที่สวยงาม แต่เดี๋ยวผมจะขับมอเตอร์ไซค์อันเนี้ยลัดเลาะตามนาขั้นบันไดผ่านหมู่บ้านไปเรื่อยๆ เป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆ ข้างหลังที่เรามองเห็นอยู่นี่นะครับสูงๆนี่คือเทือกเขาฟานซิปานครับเราอาจจะยังมองไม่เห็นยอดเพราะว่าถูกเมฆบังไว้แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะเดินขึ้นไปบนเทือกเขาแห่งนี้แล้วไปพิชิตยอดเขาฟานซิปานให้ได้ครับฟานซิปานเนี่ยความสูงประมาณ 3,143 เมตรจุดที่เราอยู่เนี่ยน่าจะประมาณเกือบ 2,000 เมตรก็ถือว่าเป็นจุดที่สูงมากๆจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เราสามารถเห็นนาขั้นบันไดนะครับที่สวยงามมากๆถ้าเผื่อเรามาในช่วงที่ข้าวออกรวงเป็นสีทองเนี่ยเราจะเห็นทั้งภูเขานี่เป็นสีทองไปหมดนะครับแล้วก็เห็นแม่น้ำลำธารไหลข้างล่างเนี่ยผมว่าซาปานี่เป็นจุดที่มาดูวิวสวยจริงๆ เมื่อกี้เราเห็นเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวเข้ามาวิ่งกันวิ่งแบบวิ่งมาราธอนนะครับเขาก็จะวิ่งจากข้างบนวิ่งผ่านหมู่บ้านไปก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการท่องเที่ยวเจ๋งเหมือนกันแต่เราไม่ชอบวิ่งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินยาววันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กันก่อนไปกันต่อครับ เมื่อกี้เราขับรถมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะเข้ามานะครับในหมู่บ้านลาวชัยก็จะข้ามสะพานเหมือนสะพานแขวนมาแล้วก็ มีทางคอนกรีตเล็กๆลัดเลาะเข้ามาในทุ่งนาสวยมากๆเลย จอดเลยเพราะว่าเห็นว่ามีลำธารมาบรรจบกันตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นเหมือนน้ำตก เล็กๆแบบนี้ไหลลงมาเต็มไปหมดนี่เรามาในช่วงที่เริ่มจะแล้งแล้วน้ำก็เริ่มน้อยแต่ว่าข้อดีก็คือว่าน้ำมันใส แต่ถ้ามาในช่วงหน้าฝน เราก็จะได้เห็นนาสวยๆแล้วก็น้ำที่เป็นสีน้ำตาลเยอะๆไหลลงมานะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เขาบอกว่าการที่มันมีน้ำลดหลั่นลงมาแล้วมีน้ำไหลตลอดทั้งปีแบบนี้เนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยนอกจากเขาจะปลูกข้าวแล้วเนี่ยเขายังมีการทำฟาร์มปลาแซลมอน โอ้โหมีการเลี้ยงปลาแซลมอนกันด้วยเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ
GoPro ของดีของแท้ต้องซื้อจากเมนทาแกรม
ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไป Heaven Gate นะครับ จุดชมวิวที่สวยงามมากๆเนี่ยเราได้เจอร้านค้าซึ่งเขาขายผลไม้ซึ่งเขาน่าจะปลูกเองในสวนแถวนี้นะครับก็มีผลไม้พื้นถิ่นเขาก็ที่เราเห็นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นลูกแพรนะครับอันนี้ คาดว่าจะเป็นสาลี่ลูกใหญ่ๆหน่อยอันนี้ 25,000 ดองต่อ1กิโลครับอันนี้ 30,000 ดอง 30,000 ดองก็ประมาณเท่าไหร่นะ60 บาทกิโลละ60 บาทนี่อันนี้น่าจะลูกแพร หวานนะ รสชาติดีฮะ good โอ้โห สวยมากๆครับตรงนี้นี่นะครับชื่อ Heaven Gate นะครับเป็นจุดชมวิว View Point ถนนที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่เป็นถนนที่สวยงามมากๆโค้งไปโค้งมาลัดเลาะตามไหล่เขาแล้วก็เป็นเส้นเดียวกับที่เรา ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะครับจะเป็นถนนเชื่อมระหว่างเมืองซาปากับเมืองเดียนเบียนนะครับแนะนำครับถ้าเผื่อใครที่มาซาปาแล้วก็คือเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับตามถนนที่จะไปเดียนเบียนนี่แหละสองข้างทางเนี่ยจะเป็นภูเขาสูงตระหง่านมากๆชอบ จุดนี้เนี่ย ชื่นชมวิวก่อน ตรงจุดชมวิวของเราเนี่ยนะครับก็มี ร้านเหมือนร้านขายของฝากผ้าเพื่ออะไรพวกนี้เป็นของฝากอะไรพวกนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย มีของกินด้วยน่ารักดีหมูปิ้งคนแถวนี้ก็พูดภาษาไทยได้ด้วยครับ มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขาจะใส่เป็นกระบอกข้าวหลามไว้ จิ้มซอสพริก อร่อยไปแบบ ถึงแล้วครับนี่คือน้ำตกซิลเวอร์ครับน้ำตกซิลเวอร์เนี่ยมีความสูงถึง400 เมตรเราสามารถเห็นน้ำตกนี้ได้ใกล้ๆเลยนะครับเพราะว่าอยู่ริมถนนที่จะเดินทางไปที่เดียนเบียนเลยเอาล่ะเดี๋ยวลงไปเดินเล่นไปดูกันว่ามีอะไรดีข้างบนครับ น้ำตกซิลเวอร์เนี่ยเป็นอยู่ในเขตของอุทยานของเขานะครับเราต้องจ่ายเงินค่าเข้ามาเยี่ยมชมประมาณคนละ 15,000 ดองหรือประมาณสัก30 บาทนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากๆเพราะว่าสูง เขาบอกว่าสูงถึง400 เมตรด้วยกันจริงๆแล้วซาปาเนี่ยน่าจะเป็นดินแดนที่มีน้ำตกเยอะนะครับเพราะว่ามีภูเขาโอบล้อมสองข้างทางมันจะเป็น valley แบบนี้ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีภูเขาเยอะมากมายเมื่อมีภูเขาก็จะมีน้ำตกตามมาเสมอครับ จากจุดนี้ครับบนสะพานนี้เราก็สามารถ ใกล้ชิดกับน้ำตกเข้าไปได้อีกนิดนึงนะครับแต่ว่าที่นี่เหมือนว่าเขาไม่ให้เราลงไปยืนไปเล่นอยู่บนน้ำตกเหมือนน้ำตกบ้านเราผมคิดว่าทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะก็ให้แค่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชื่นชมความสวยงามของน้ำตกเฉยๆเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวเข้าไปข้างในเนี่ยก็อาจจะพลัดตกลงมาได้หรือว่าไปทิ้งขยะไว้ก็จะไม่สวยงามทำแบบนี้ก็ดีไปอีกอย่างนึงครับสวยดีนะ
บริเวณน้ำตกซิลเวอร์แห่งนี้นะครับยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่มาซาปาแล้วไม่ควรพลาด นั่นก็คือการมาลิ้มรสชาติของปลาแซลมอนสดๆจากฟาร์มครับ
นี่ครับคุณผู้ชมแซลมอน เขาเลี้ยงในบ่อแบบนี้เลยอ่ะ เขาน่าจะให้เราเนี่ยสามารถจับ แล้วก็เลือกปลาตัวที่เราจะรับประทานได้แล้วก็ไปชั่ง น้ำหนักดูแล้วก็ซื้อตามน้ำหนักกันเลยครับ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงของเขาครับเขาน่าจะเลี้ยงในบ่อที่เป็นลักษณะปิดแบบนี้แต่ว่าระบบของเขาเนี่ยไม่ใช่ระบบที่ปิดครับเพราะว่าสาเหตุที่เขาเลี้ยงฟาร์มปลาแซลมอนเนี่ยใกล้กับน้ำตกซิลเวอร์เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ให้เหมาะกับแซลมอนว่าเขาอยู่แบบอย่างนี้นะครับที่นี่นอกจากแซลมอนเนี่ยเขาอาจจะมีปลาสเตอร์เจียนด้วยซึ่งที่โครงการหลวงของประเทศไทยนะครับที่ดอยอ่างขางเนี่ยก็สามารถเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนได้ซึ่งความสูงก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับประมาณ 1,800 ถึง 2,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลแหมก็อาจจะเป็นว่าปลาประเภทนี้เขาต้องเลี้ยงในอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นน้ำค่อนข้างเย็นแล้วก็มีน้ำสะอาดไหลผ่าน มาแล้วครับนี่คือแซลมอนสดๆนะฮะจากฟาร์มขอชิมก่อนว่าเนื้อปลาแซลมอนที่นี่กับ แซลมอนปกติเนี่ยมันแตกต่างกันไหมจะบอกคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้เป็นแซลมอนที่เลี้ยงที่นี่เลย เนื้อปลาแซลมอนที่นี่มันจืดครับจะไม่มีรสชาติของแซลมอนจะ หนุบๆกรุบๆมากกว่าเนื้อปลาแซลมอนปกติจะไม่ค่อยนุ่มเท่ากับแซลมอนที่เราเคยกินแต่ถ้าจิ้มกับ โชยุอย่างนี้ก็จะโอเคมีรสชาติขึ้นมาหน่อยอันนี้เป็นแผ่นแป้งที่คนเวียดนามชอบกินนะครับเขาบอกว่าทำมาจากข้าวนะฮะเขาจะเอาผักใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไป ต่อไปนี้เราก็จะได้แซลมอนโรลเวอร์ชั่นเวียดนาม โอเค รสชาติก็ดีครับเป็นการกินผักกับปลาแซลมอน นอกจากแบบสดๆแล้วนะฮะยังมีแบบที่เขาไปทำเป็นสเต็กเป็น grill มาให้กับเราด้วยนะครับแต่ที่นี่เขาแปลกครับเขาให้เราจิ้มกับน้ำจิ้มไก่อร่อยดี ตรงนี้อร่อยฮะแนะนำ เอาละครับผมว่าเราเต็มอิ่มกับวิถีชีวิตรอบๆเมืองซาปากันแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเมืองกันดีกว่ายามค่ำคืนว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นอกจากมนต์เสน่ห์ของซาปาที่จะมีตอนกลางวันแล้วที่เราไปเที่ยวกันมาแล้วเนี่ยนะครับ ยามค่ำคืนเนี่ยในตัวเมืองซาปาเองเนี่ยผมว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆนะฮะเพราะว่าเขาจะมีการมารวมตัวกันของคนที่นี่ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยที่ใจกลางเมือง ซึ่งจะมีโบสถ์อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีลานกิจกรรมลานกิจกรรมของเขาน่าสนใจครับผมเมื่อกี้ผมแอบยืนดูอยู่พักหนึ่งผมก็ดูว่าเขาเล่นอะไรกัน ที่เขาเล่นกันอยู่นะฮะแล้วก็เล่นกันเยอะมากๆจะมีผู้ชายแล้ววันนั้นผมเห็นมีผู้หญิงมาแจมด้วย คือเขาจะตั้งวงล้อมกันเหมือนจะเตะตะกร้อนะครับแต่ที่เนี่ยไม่ใช่เขาจะเอาลูกเหมือนเป็นลูกขนไก่อย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นคล้ายๆลูกแบตเงี้ยแล้วก็มาเตะมาเดาะมาเดาะเล่นกันโยนส่งให้กันอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งการละเล่นที่บ้านเราไม่มีนะครับก็แปลกดีที่นี่
คุณ Puri อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าสิ่งที่ชาวซาปากำลังเล่นกันอยู่นี้เรียกว่า shuttlecock ครับหรือกีฬาเตะลูกขนไก่นั่นเอง มีลักษณะการละเล่นคล้ายๆกับตะกร้อของไทย ซึ่งเป็นที่นิยมในประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศจีน และก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่บ่งบอกความเป็นเอเชียได้อย่างชัดเจนครับ
ถ้าเรามาในช่วงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยถนนเส้นนี้จะปิดเลย แล้วก็จะไม่มีรถวิ่งผ่าน แล้วก็จะมีของขายเต็มไปหมดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ชาวเขาเผ่าม้งเหมือนที่เราไปเยี่ยมเขาที่หมู่บ้านเนี่ยเขาจะเอาของมาขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอผ้าถักอะไรของเขาเนี่ยก็จะเหมือนชาวเขาบ้านเราอะครับที่ชอบเอาของมาขายตามถนนคนเดิน แต่ที่นี่เนี่ยจะมีเยอะมากๆ ร้านค้าที่นี่เนี่ยนะครับ ก็คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดี เพราะว่ามีคนไทยเนี่ยมาเที่ยวที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อเสื้อผ้าพวกเสื้อกันฝน เสื้อกันลม รองเท้าเดินป่า รองเท้าเดิน trekking ที่เนี่ยค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเนี่ยพูดคุยบางทีพูดคุยภาษาไทยได้เลย และบางร้านเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้เงินไทยได้ด้วย โอ้โห สะดวกสบายมากๆ เอาละครับก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับคงจะเต็มอิ่มกับซาปานะครับเป็นเมืองในฝันอีกหนึ่งเมืองที่ผมเนี่ยตั้งใจอยากจะมานานและ แต่ว่าเผอิญว่าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับฟานซิปานอยู่ที่นี่พอดี ก็ยังไงฝันของเราที่จะไปพิชิตยอดฟานซิปานเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะต้องทำให้ได้ สัปดาห์หน้าครับห้ามพลาดผมจะเดินทางตามความฝันของผมช่วยกันลุ้นนะครับว่าผมจะไปพิชิตยอดฟานซิปานได้สำเร็จหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าเส้นทางของการเดิน trekking ขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยโหด แล้วก็หินมากๆถ้าเผื่อคุณแข็งแรงไม่พอถ้าเผื่อใจคุณไม่ถึงเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไปพิชิตยอดเขาแห่งนี้ได้แน่นอน เอาละครับกลับมาพบกับ Viewfinder Dreamlist ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ 9:30 นทางช่องวันแบบนี้ครับสุดท้ายต้องขอขอบคุณแอร์เอเชียครับบินคุ้มคุณภาพครบที่นำพาเรามายังประเทศเวียดนามได้อย่างปลอดภัยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับกลับมาพบกับ Viewfinder Dreamlist ได้ใหม่ช่วยกันลุ้นนะครับสัปดาห์หน้าว่าผมจะพิชิตยอดเขาฟานซิปานได้หรือเปล่าสวัสดีครับ
นี่คือยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีน 3,143 เมตรจากระดับน้ำทะเล กับการเดินทางอันแสนทรหด 5 วันเต็ม
ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ฮะ ทุกๆ 50 เมตรที่ผมต้องจอดหายใจอ่ะ ผมว่ามันเป็นการท้าทายการพิชิตใจอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่เราเดินขึ้นมา ที่ฟานซิปานแห่งนี้ ทำสำเร็จแล้ว
ขอขอบคุณบาร์บีคิวพลาซ่า